ขอให้จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชาตนทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดนั้งสิ้นตั้งแต่เอเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดเนเซษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าจิตยานทั้งหลายที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดยอำนาจแห่งคุญสายมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายอำนาจจิตฤทธิ์เดชพลังอภิญญาตะบะฌา,านญาใดๆก็ตามจากทุกๆภาคส่วนน้อมใจขอขามากรรมโดยพร้อมเพียงกัน นะโมตัสสะะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสนานังัจฉามิธรรมังสนานังัจฉามิสังฆังสนานังัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรานังขจามิทุติยัมปิธรรมังสรานังขจามิทุติยัมปิสังขังสรานังขจามิตติยัมปิพุทธังสรานังขจามิตติยัมปิธรรมังสรานังขจามิตติยัมปิสังขังสรานังขจามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบรารมีทุกพระอ,องค์ทรงเป็นประธานมูเราข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอ,อกาาบอออกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัต,ตนตรัยแ,แด่พระสัจธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบรารมีกรรมใดๆที่เคยครอบงำเคยแทรกแสงจิต แทรกแซงนิมิตชักจูงจิตเคยล่อลวงหลอกลวงองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้คนทั้งหลายด้วยวิถีญาณด้วยอภินญญาอิทลิลิเดตด้วยนิมิตการสร้างภาพและเสียงการใช้คำพูดโกหกหลอกลวง สร้างเรื่องสร้างราวบิดเบือนความเป็นจริงเพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งานการแทรกซึมการปั่นจิตปั่นใจในหมู่ผู้โปรดการกั่นแกล้งลังแกการข่มขู่การบีบบังคับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมหรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจ ในการเป็นการอยู่ของผู้อื่นดึงให้ผู้อื่นออกห่างจากพระศารรมออกห่างจากการโปรดสัตว์เบี่ยงเบนให้ไปวกวนสารวนอยู่กับความกังวลแห่งตนการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์หรือครุขุบาอาจารย์ทั้งหลายแอบอ้างองค์มหาบารมี แอบอ้างพระสัธธรรมและกิจการโปรตั์ทั้งหลายเพื่อล่อลวงให้ผู้อื่นกลายห่างจากพระสัศธรรมให้หลงเข้าใจผิดหลงยึดติดในรูปลักษณะรูปธรรมนามธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแห่งองค์มหาบารมีแห่งกิจการโปรตว์จนบิดเบื้อเนื้อหาพระศธรรม ตัดรอนบัทอนผู้ปรดสัตว์หรือสัพสัตทั้งหลายไม่ให้สว่างสวัยตามพระสัจธรรมการแอบอ้างองคุณเบื้องสูงเพื่อหากินหาผลประโยชน์สร้างเป็นสำนักตำหนักรัฐนิกายพาผู้คนทั้งหลายต้องหลงวกวนหรือเป็นเหตุให้เกิดความมหังการ ปฏิเสธปฏิฆะ,ะต่อองค์มหาปรามีออมรมผู้โปรสั์รสหรือครุกุบาอาจารย์ทั้งหลายรกาาารรมที่เคยใช้คุณสายมนดำ,เด,นดำเดราชฉานวิชาเาชาว,าวมาทมนาคาถาอำนาจจิตฤทธิ์เดชทั้งหลายในการเชื่อมจิต,รจตครอบงำจิตชักจูงจิตผู้อื่นการใช้พรายกระซิบ สร้างอำนาจเหนือผู้อื่นให้ตกอยู่ในการควบคุมทั้งภาคทิศภาคหยาบเพื่อกักขังนุงเหนียวเพื่อดูดกลืนพลังชีวิตดูดกลืนบารมีครอบงำเอาไปเป็นบริวารค่ารับใช้หรือเพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่นไปใช้ในทางที่ผิดใช้ในการสร้างความหลงงมงาย หรือสร้างความมืดมนความวกวนความหวาดกลัวให้แก่สังสารวัฏใช้ในการกีดการขัดขวางกีดในการโปดสัตว์ทั้งหลายใช้ทุกวิธีการในการผ่องถ่ายวิบากหรือเวทนาให้แก่ดวงจิตอื่นเพื่อสร้างความหวาดกลัวความหวั่นไหวปิดกั้นปิดบัง ความขี้คลายสว่างสวยแห่งมูเหล่าสัพสัตทั้งหลายหรือซ่องสมกำลังในการจ้องกัดกินทำร้ายทำลายการแกล้งรังแก่กีดการขัดขวางต่อมูเหล่าผู้โปรดสัตต่อกิจการโปรดสัตต่อองค์มหาบารมีต่อพระศาสนาที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ,ท,กกท,กกบท,กทุกพุทธันดรการทีท่เคยทำสัญญาปีศากับมูเหล่าซาตานหรือภาคมืดภาคมารทั้งหลายเพื่อนำเอาบารมีของซาตานหรือภาคมืดภาคมารเอาไปใช้ในทางที่ผิดจนติดเงื่อนไขติดในสัญญาต้องตกอยู่ในความควบคุมหรือถูกผ네ูกมัดพันนาการ ให้ต้องรับใช้เหล่าซาตานหรือภาคมืดอภาคมานโดยไม่รู้ตัวมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้ว <sk ill> ขอทรงได้โปรดยกโทษ <sk ill> และเอาโหสิกรรมทั้งหมดทั้งมวล <sk ill> ให้แก่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะถูกครอบงำถูกชักจูงจิตล่อลวงหลอกลวงเพื่อนำเอาบารมีไปใช้ในทางที่ผิดเพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปเป็นบริวารเป็นท่ารับใช้เพื่อมาให้สว่างสวัย ตามพระจธรรมเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญหรือก่อให้เกิดความหวั่นไหวความหวาดกลัวแต่ทวงหน่วงรั้งทำให้เกิดความเนื่อนช้าต่อพระจธรรมส่งเสริมความวกวนต่อมูเหล่าสัพสัตทั้งหลายหรือนำไปใช้คัดง้างกับองค์มหาบารมีเองก็ตามไม่ได้เป็นไป เพื่อความขี้คลายสว่างสวยร่วมกันต่อสังสารวัตรโดยรวมข้าพเจ้าขออธิษฐานปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่นที่ครอบงำข้าพเจ้าได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในทางที่ผิดในการก่อกรรมทำเข็ญต่อเวรต่อกรรม ต่อบพบต่อชาติตตกับสรพสัตว์ทั้งหลาย,ลายได้อีกต่อไปข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนถวายทาตุขันแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อรองรับความขี้คลายสว่างสวยในพระจธรรมเพื่อรองรับกิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ หรือครุคุบาอาจารย์ทั้งหลายหากมูหนึ่งเหล่าใดก็ตามได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในการส่องสุมกำลังทำคุณสายมนดำเล่นเวทมนต์คาถาคมส่งเสริมความหลงวกวนใช้ในการวางแผนคิดไม่ดีไม่ร้ายต่อพระศาสนาต่อกิจการโปรดัตท ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์และครุกุบาอาจารย์ทั้งหลายนำมาใช้ในการเบียดเบียนสรรพชีวิตทั้งหลายหรือใช้ในกิจต่างๆที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมจนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายและสังสารวัตรโดยรวมต้องตกต่ำลงสู่อบายภูมิ ขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมทั้งหลายจงประสบแต่ความล้มเหลวพังพินาศลงโดยทุกประการเทิน,น,ททนขอประกาศถอดถอนส่งคืนกำลังและบารามีทั้งหลายที่ถูกภาคมืดภาคมานหรือภาคส่วนอื่น,นได้นำเอาไปใช้ในทางที่ผิดดูดกืนเอาไปเป็นกำลังบารมีของตนเอง เพื่อการก่อกรรมทําเข็นต่อพระศาสนาต่อพระาสนาตรต่รมต่อองค์มหาบร,รมีารือต่อสังศสารวัสา่ระแสสร,ร,ส,ส,รส,สัตราสาอส่อพรนกตาลัาและบร,รมีทันงหลายที่ได้ะากคุณพระารัต่ากนตพระศาากพระาสตรตรมจากอพระมหสนาบราสนรมศาสนาสาตา ทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไปและขอถอดถอนขุณใสายมนดำคาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลายการสะกดจิตสกดวิญญาณที่เคยกระทำมาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นหากสิ่งที่ภาคมืดภาคมารและซาตานทั้งหลาย หรือบริวารของเหล่าภาคมืดภาคมารไม่ว่า,าจะเป็นหมอผีร่างทรงพระสงฆ์แม่ชีชจอมขมังเวททั้งหลายได้กระทำกับข้าพเจ้า,จา,ามิใช่สิ่งที่เป็นวิบากแห่งข้าพาเจ้ามมที่เคยกระทำมาในอดีตจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมองค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงรองรับทรงเป็นประธานขอให้กรรมของเหล่าซาตานและภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่านั้นจงย้อนกลับตีกลับสะกดกลับกักขังเป็นพันธนาการให้หมู่เหล่าซาตานและภาคมืดภาคมารทั้งหลายได้รับทุกเวทนาความเจ็บปวดทุกทรมานเหล่านั้น ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งทาง,ทางกายวาจาใจานับตั้งแต่อดีตจ,จนถึงปัจจุบันไปตลอดกาลนานเทินขอประกาศชดใช้ี่เวน,นี่กรรมทั้งหมดทั้งมวลท,ท,ที่มีต่อคู่กรณีกรรมต่อเจ้ากรรมในเวนทั้งหลาย ต่อเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรของทุกหมู่เหล่าต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรโดยที่ว่าาสนาบารมีที่มีต่อพระศารรมที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเก,กรื้อกูลต,ต่อพระศาสนาและมหาสังฆทาน,าานในทุกๆครั้งที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิน้นนับตั้งแต่อดีตจ,จนถึงปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในอนา,าคตการเบื้องหน้าอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวย ความสมุดเฉดเด็ดขา,คามมด,ด,ดขาความทะลุทะลวงและอนุภาพในการโปรสัร์โ,โดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเธออโหสีอโหสีอโหสีโสโสโสหยัดน้ำหน่อยอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกโม่เราชั้นภูมิ มึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดการเทรีนโซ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 อืม